นี่เป็นภาพของการเลี้ยงครั่งบนต้นฉำฉาที่ชาวบ้านดงเค็งตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามได้ทำการเลี้ยงไว้เพื่อนำไปจำหน่ายและนำไปใช้เป็นวัตถุดิบหลักสำคัญในการย้อมสีเส้นไหมโดยใช้สีธรรมชาติจากครั่งโดยนายอนุกุลพรดอนก่อประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสร้างสรรค์หมู่บ้านพอเพียงตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวถึงขั้นตอนของการเลี้ยงครั่งว่าเริ่มแรกทำการตัดครั่งพันธุ์ที่จะนำมาเลี้ยงเป็นท่อนยาวท่อนละประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วแล้วก็นำไปห่อฟางและผูกเป็นคู่ๆไปแขวนคว่ำไว้บนกิ่งของต้นฉำฉาที่จะใช้เลี้ยงครั่งซึ่งการแขวนตามกิ่งของต้นฉำฉานั้นจะต้องสังเกตดูความเหมาะสมของทิศทางลมด้วยจากนั้นก็ปล่อยให้ตัวอ่อนคลานไปตามความยาวของกิ่งและฝังงวงลงไปที่เปลือกของกิ่งไม้เพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้มาเป็นอาหารและครั่งก็จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองโดยการเยี่ยวหรือว่าขับถ่ายออกมาจากภายในตัวครั่งตลอดเวลาเพื่อห่อหุ้มตัวของครั่งเป็นเกราะป้องกันอันตรายจากสิ่งภายนอกมีลักษณะนิ่มเหนียวจากสีขาวก็เป็นสีเหลืองทองเมื่อถูกอากาศนานเข้าก็จะแข็งและก็มีสีน้ำตาลโดยจะใช้เวลาเลี้ยงครั่งประมาณหนึ่งปีจึงทำการตัดเอากิ่งที่เลี้ยงครั่งไว้ออกมาใช้ประโยชน์ซึ่งตนนั้นก็จะมีทั้งแกะไปขายและก็นำไปเป็นวัตถุดิบหลักสำคัญในการนำไปย้อมสีเส้นไหมซึ่งสร้างรายได้อย่างงามให้กับชาวบ้านที่ทำการเลี้ยงครั่งทั้งจากการขายครั่งและก็นำไปย้อมสีเส้นไหมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผ้าไหมที่ทำการทอเนื่องจากทางกลุ่มนั้นนอกจากจะทำการเลี้ยงครั่งแล้วยังทำการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าไหมอีกด้วยโดยได้รับการส่งเสริมจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามช่วยด้านการตลาดกระจายสินค้าผ้าไหมตามช่องทางต่างๆให้กับทางกลุ่มอีกด้วยครับ
ครับครับเลี้ยงยังไงครับเริ่มแรกครับเริ่มแรกเอา
ครับผม
นี่นี่ถืออยู่มือนี่อีหยัง
ครับเริ่มเริ่มแรกเราก็สิเอาสอนครั่งเนาะครับนี่ภาษาผู้เฒ่าบ้านเราสิเอิ้นว่าสอนครั่ง
ครับ ครับ
จะเอาไปปล่อยในกับต้นสำสานะครับ ไปแขวนไว้กับอ่ากิ่งไม้
ครับครับซ่อน เอาซ่อนครั้งซะก่อนนี่มันคืออหยังนี่นี่อยู่นี่อันนี้อหยังครับเนี่ย
อันนี้คือคือพันธุ์ครั่งครับผม
อ๋อพันครั้ง
พันธุ์ครั่งที่เราที่เราตัดในช่วงอ่าพฤศจิกาธันวาครับผม
ครับ ครับ
แม่ครั่งนี่จะอยู่ได้ประมาณแค่สิบกว่ามื้อครับผม
อ๋อแล้วเรามามัดจังซี่เด้ครับเอาเอาอันอันมัดเอาอหยังมัดเด้ครับ
ครับมัด เอาอ่าเฟืองครับผม
เฟื่องเดี๋ยว
เฟืองชุบชุบน้ำมามัดมามัดแล้วก็เอาไปแขวน
อ๋อ ครับมัด อ๋อแขวนแขวนเนี่ยเอามาเบิ่งหม่องแขวนยังไงครับเอาแขวนแบบนี้ติ
ครับผมแขวนแบบนี้ครับ
นี่นี่เห็นบ่ครับ
ครับผม
แขวนอยู่กงไอ้กงซ้ำไอ้กิ่งสำสา
ครับผม
เป็นยังต้องเป็นกิ่งสำสาครับ
อ่าเพิ่นว่ากิ่งสำสานี่มันมันมันจะเป็นมีน้ำหลายนะครับ
อ๋อครับ
ครับแล้วบัดนี้มันจะได้ผลผลิตดีกว่าพวกต้นแก่พวกอ่าต้นอ่า พุทรา ต้นไปจั่งซี้แหมครับผม
อือๆ
แต่ว่าเพราะว่ามันสิเป็นคุณสมบัติมันดีกว่ากัน
อืมอือๆๆๆ
ครับผม ใน ในในของต้นฉำฉา
ต้อง อ่าอยู่อยู่กิ่งใดก็ได้บ่ครับกิ่งใดครับ
แม่นครับผม
เราต้องไปเลือกว่ากิ่งใดสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
ในการปล่อยนี่ครับ คือ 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 คือคนที่สิขึ้นปล่อยนี่ต้องเบิ่งทางลมนำครับผมว่า
ครับ
ช่องลมช่องใดที่เราจะ ที่เราจะจ่งไว้ให้ต้นไม้เรามีอากาศหายใจนำ
อืม
บ่แม่นว่าจะใส่หมดต้น
ครับ
เพราะว่าเพื่อ เพื่อกันว่าบ่ให้ต้นไม้ตายไหมครับผม
อืม
ถ้าต้นไม้ตายครั่งเราก็ตายคือกัน
อืม แต่ว่าก็ใส่หลายหลายหลายกิ่งหลายงาอยู่
แม่นครับผม
ครับครับเอาเอาหอยแล้วหอยแล้วเพิ่นเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับเฮ็ดให้เราได้ได้แนวมาใช้ประโยชน์เนี่ย
ครับ พอห้อยแล้วเพิ่นก็สิออกไปอยู่ตามกิ่งไหมครับ
อ๋อเพิ่นสิไต่ออกจากนี้
ครับผม ไต่ไป
โตครั่งสิไต่
ครับ สิไต่ออกไปอยู่ตามกิ่งแล้วก็
นี่บ่ขาวๆจั่งซี้นี่ติ
ครับผม แล้วก็ไปสร้างภูมิคุ้มกันเจ้าของ
อ๋อครับ
ใน ใน ในภูมิคุ้มกันของครั่งนะครับผม
อ๋อสร้างภูมิคุ้มกันเจ้าของ
ครับผม เป็น เป็น จะ จะเป็น อ่า เหี่ยวออกมา เป็นเหี่ยว เหี่ยวครั่ง
อ๋ออันอันขาวๆนี่เหี่ยวติ
ครับผม
เหี่ยวครั่ง
ครับผม เพิ่นเอิ้นเหี่ยวครั่งครับ
อ๋อเหี่ยวครั่ง อ๋อครับแล้วแล้วเพิ่นสิเกาะเกาะนำกิ่งติ
ครับผม แต่ก่อนนำกิ่งจะ จะหุ้ม หุ้มตัวครั่งไปเรื่อยเรื่อยนะครับผม
อ๋อ
จนจะจนจะครบหนึ่งปีนะครับ
ครับ ปีหนึ่ง
ครับผม ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งสิหุ้มแบบหนาเลย
ครับผม ซึ่ง
อ๋อครับครับ
ซึ่งซึ่งเราจั่งค่อยจะ จะตัดลงใน เก็บผลผลิตใน ใน ใน ในอีก อีกรอบหนึ่ง คือช่วงพฤศจิกา ธันวา
ตัดกิ่งอันขาวๆนี่ล่ะ
ครับผม
อ๋อครับครับครับก็ปีปีหนึ่งเลยว่าเราต้องดูแลหยังบ่หรือว่าปล่อยเพิ่นอยู่ธรรมชาติ
ปล่อยแบบนี้เลยครับผม เรา เราก็ดู ดู ดูแลเรื่องว่า เรื่องของควันครับผม
ครับ
เรื่องของควันกับ อ่า ก็มีเท่านั้นครับผม ที่ ที่ที่เป็น
อืม
อ่า ศัตรูของ ของครั่งกับกระรอก ครับ ตัวนั้นก็กระรอกก็เป็น
อ๋อ โอ้กระรอกหลายอยู่เดะ
ครับ
<laughs> กระรอกสิเข้ามาเฮ็ดหยังมากินเนี่ย
<chuckles> ครับ มัน มันจะ มัน มันจะแทะ มันก็สิ มันก็สิเฮ็ดให้เสียหายครับผม
อ๋ออาจสิหายได้อ๋อครับครับครับแสดงว่าเราเราตัดหม้องกิ่งอันที่มีขาวๆหุ้มแล้วอันขาวๆนี่เพิ่นสิกลายเป็นสีอื่นบ่เพราะว่าครั้งมันบ่แม่นสีขาวเดะ
ครับ ครับ อ่า ถึง พอถึงเวลาครบ ครบขวบปีไหมครับผมมัน
ครับ
มันจะเปลี่ยนเป็น เป็น อ่า เป็นแบบนี้ครับผม จะจะเป็น
เป็นแบบนี้เนาะ
แม่นครับ จะเป็น
สิเป็นจั่งซี้เลย
แม่นครับ คือ คือเราสาม
อ๋อแสดงว่าอันนี้เพิ่งห้อย
แม่นครับ
อ๋อครับครับ
คือ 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 คือเป็นแบบนี้เราจั่งค่อยไปใช้ ไปใช้งานได้
อ๋อครับแล้วแล้วสิแกะอันนี้ออก
ครับจั่งจั่ง แม่นครับ จั่งค่อยแกะตัวนี้ออกลงไป ไปเพื่อจะย้อม
อืมครับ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 เป็นจั่งใดครับเลี้ยงครั่งมาโดนปานใดแล้วครับเราเนี่ย
อ่า ผมนี่เป็นรุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สาม
ครับ จาก จาก อ่า คุณตา
ครับ
ซึ่ง ซึ่งแหล่ง แหล่งผลิตครั่งแหล่งใหญ่ก็จะอยู่ที่บ้านโคกใหญ่เนาะครับ โคกใหญ่ ตำบลหนองม่วง ซึ่งผมเป็นเป็นหลานบ้านนั้น
อืม ครับ
บ้านบ้านโคกใหญ่ บ้านดงมันนะครับผม อ่า อีแม่ก็ได้มา
อืม
มาอยู่นำ มาอยู่นำปู่นำย่า
อ๋ออยู่บ้านหนองเค็ง
ก็ได้ ครับผม ก็ได้นำเอา อ่า เอ่อ
ความรู้อันนี้มา
ความรู้ตัวนี้มาเฮ็ดตัวนี้ครับ ซึ่ง
อืมครับครับพี่น้องเฮ็ดนำหลายบ่ครับอยู่บ้านหนองเค็งนี่
ครับ อ่า ณ ตอนนี้นี่ของผมก็สิบสามครัวเรือนครับผม เป็น เป็นวิสาหกิจชุมชนนำครับ
อืม ครับครับครับ
คือ คือเรา
ครับ
เรารวมกลุ่มกันแล้วก็เฮ็ดครั่ง
ครับ
บ่ บ่ บ่ส่งเข้าไปให้เถ้าแก่แหมครับ คือเฮ็ดเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดเพื่อจะมาคัด เพื่อจะส่งให้กับ อ่า พวกช่างย้อมผ้าสีธรรมชาติในใน
อื มครับ
ใน ใน อ่า ในจังหวัดนี่ล่ะครับ
ก็คือขายครั่ง
ครับผมขายครั่ง
อ๋อ ครับครับแล้วเอาเอาเอาเฮามาแปรรูปเองนำมาผลิตมามามาย้อมผ้าเองนำ
ครับผม ครับ ยอม
แล้วส่วนหนึ่งก็ไปขาย
ครับผม
อืมครับครับต้นหนึ่งเอาต้นนี้ต้นนี้ก็บ่ถือว่าใหญ่มากดอกสิสิขายได้เท่าใดเนี่ยเอา ครั่ง
ปีนี้ ปีนี้จับ จับหลายง่าอยู่ครับ ก็สิประมาณ
ครับ
สองหมื่นสามหมื่นอยู่ครับผม
ต้นนี้ได้สองสามหมื่นเลย
ครับผม
ขายเป็นขายเป็นยังไงครับขายขายเอางาไปสั่งกิโลติจังได
เอาเอาเอาตัวแกะแกะเอาตัวนี้ครับไปชั่งกิโลครับผม
หรือหรือแกะแกะอันโต อ๋อครับครับแกะแกะตัวนี้
ครับผม แกะตัวนี้
เอาไปสั่งกิโลขาย
แม่นครับ
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดไอ้จังไดก็แล้วแต่เพิ่น
ครับผม
อ๋อครับครับ
คือ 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 คือของเราอะ อยู่ในกลุ่มของเรานี่ เรา เราคำนึงว่าเจ้าของก็เป็นผู้ย้อมผ้าคือกัน
ครับ
แล้วจากที่ว่าจะฝักไม้ฝักหยังใส่ไป ไปนำกันนี่ ผมก็เลยบ่เฮ็ด
ครับ
ผมก็เลยให้ อ่า สมาชิกกลุ่มนี้มา มาคัด
ครับ
อ่า เอาเฉพาะขี้ครั่ง
อืม
ในส่วนก็จะไปฮอด อ่า มือผู้ประกอบการแล้ว เขาบ่ต้องได้ไปเก็บไป ไปหยังอีกเลยครับคือ
อ
คือสามารถย้อมได้เลยจั่งซี้นะครับผม
ื มก็ก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้เลย
ครับ
บ่ต้องไปคัดบ่ต้องไปหยังยากเราคัดไว้ให้หมดเลย
ครับผม
ครับครับเอาเป็นจั่งใดครับเอาไปขายอยู่หม้องใดจั่งใดครับตอนนี้สำเอาเอาแต่ครั่งซื่อๆนี่คันได้เว้าถึงการย้อมเดะนี่
ก็ ครั่งครับ
เออ
เอาแต่ครั่ง ครั่งตอนนี้ก็คือขายให้กับ อ่า กลุ่มผู้ อ่า ทอผ้า
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแหน่ครับผม
ครับ ถือถือเป็นอาชีพที่ดีบ่ครับ
ดีครับผม
ครับครับมีมีมีความสูญเสียบ่ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ครับ ได้จักปีแล้วนี่
<chuckles> ผมเฮ็ดได้สามปีนี่ครับผม
สามปีนี่อืมรู้สึกเป็นรายได้ที่ดีบ่
ครับผมเริ่ม รายได้ที่ดีเลยครับผม <chuckles>
อ๋อครับบ่เมื่อยนำเนาะเบิ่งบ่ยาก
บ่ครับ เราบ่ได้ เรา เราก็แค่ปล่อยไว้ซื่อซื่อ ก็คือบ่ บ่ได้ดูแลหยังเลยครับผม
อืม เอ่อดดำนาเกี่ยวข้าวยังยากกว่าติ
แม่นครับผม เป็น
<laughs>
เพิ่น เอ่อ ภาษาผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นว่าทองคำดำครับผม
อ๋อทองคำดำ
ครับเป็นครั่งเป็นทองคำดำครับ
อ๋อครับครับ ครับครับเอาความรู้มาแต่ไสครับสำหรับการเลี้ยงเลี้ยงครั่งนี่ครับ
ก็จากพ่อจากแม่ครับผม ซึ่งพ่อกับแม่ก็ได้มาจากคุณตาครับผม
อืมครับตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ครับผม
ก็ภูมิปัญญานี่ก็กลายเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เรามีรายได้สร้างรายได้ให้เรา
ครับ
อ๋อครับครับครับ
ก็เลยก็เลยเฮ็ดให้เว้าได้ล่ะครับผม ได้เห็นนะครับ แต่ว่าแต่
อ๋อๆๆ
แต่สมัยที่แม่เฮ็ดนี่แม่ว่ามันลำบากครับ
ครับ
ครับ เพิ่นก็จะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยครับ เพิ่นจะเหมารถขึ้นไป
ครับ
ไปหาเช่าต้นไม้นำอ่า
ครับ ครับ
จังหวัดสกล
อืม
สกลแหน่ อ่า ขอนแก่นหมู่นี้ครับผมเพิ่นจะไปเช่าต้นไม้
ครับ ครับ
ลำบากเพิ่นว่า <laughs>
อา <laughs> แต่ตอนนี้แต่ว่าแต่ว่าเราเราต้องเราต้องย้ายต้นไปเรื่อยแม่นบ่
แม่นครับผม
อ๋อปีปี
ย้าย พักพักต้นไม้ไปสามปีสี่ปีจั่งค่อยคืนมาอีกต้นเก่าจั่งซี้ครับผม
อืมเราก็ไปหาต้นแต่เน้นต้นสำสาเป็นหลัก
ครับผม ต้นน้ำตาลเป็นหลักครับ
อื มครับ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 อ้าวเทื่อเพิ่นอยากศึกษาเรียนรู้อาอยากแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากได้ครั่งนะครับไปใช้ในการย้อมสีเนี่ยครับเพิ่นสีผ้าเพิ่นเพิ่นสิติดต่อแบบใดจั่งใดได้บ่ครับ
อ่า ติดต่อมาทางผมเลยก็ได้ครับผม อ่า ทางกลุ่มนะครับผม ซึ่งผมเป็นประธานกลุ่มนี่ก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสร้างสรรค์หมู่บ้านพอเพียงดงเค็งหมู่ที่เจ็ดครับผม
อาครับ
จะอยู่ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ
อืม
อ่า ศูนย์การเรียนรู้เรื่องของการ เลี้ยงครั่งเพื่อย้อมผ้าครับผม จะจะมีให้เห็นในเรื่องของการย้อมผ้าแล้วก็ครั่งครั่งที่สิสิมาย้อมผ้านี่เราต้องคัดแบบใดเฮ็ดจั่งใดนะครับผม
อืม
อยู่ที่อ่ากลุ่มสร้างสรรค์หมู่บ้านพอเพียงนี่ครับผมพื้นที่อ่าหมู่เจ็ดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
อืม ครับครับ
แม่มันจะเป็นตัวน้อยๆคือมดแดงนี่ครับ
มันจิไต่มาจากขี้นี่ติ
แม่อันนี้คืออันนี้คือขี้คือคือมันมันมันเฮ็ดขี้เจ้าของไว้ครับเนี่ยตัวนี้คือเหยี่ยวมันอะ
คือมันเหนียวเป็นเหนียวเป็นคือจั่ง